解き放てエナジー銀河の彼方で輝き続ける炎のようにウルトラバウルトラバ
สวัสดีครับผมอยู่กับผมอาจารย์ชิซีโร่นะครับผมจาก Toku Reiichi นะครับก็ในวันนี้ก็จะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึงครับผมกับเกม Power Rangers Wild Force นะครับผมก็เราจะมาเล่นต่อจากคราวที่แล้วนะครับผมที่เราทิ้งเอาไว้นะครับผม โดยเราจะเริ่มจากครั้งนี้เราจะเป็นการเข้าแบบใส่ password นะครับผมไอตัว save ที่เราเล่นกันนะครับผม password คือตัว save อย่างที่ผมเคยบอกคลิปที่ 1 กับคลิปที่ 2 ผมนะครับผมที่จริงมันเป็นคลิปเดียวกันแต่ว่าเนื่องจากมีปัญหาบางอย่างก็เลยต้องตัดเป็น 2 คลิปนะครับผมแล้วก็ในคลิปนี้ก็อาจจะทำแบบเดียวกันหรือไม่นะครับผม password ที่เรามีในตอนแรกนะครับผมที่เรามีในช่วงแรกๆที่เราเล่นให้เอามาใส่ในนี้นะครับผมแล้วก็ไปเขียนตามนะครับผมอย่างของผมก็จะเป็นS 7 9แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ A อ๋อมันเป็น A มันไม่ใช่ B A แล้วก็ปิดท้ายด้วย อ้าวเฮ้ย อ๋อมันไม่มี O แต่มันมี0แทนก็โอเคตัวนี้แล้วเรากด Enter ไปเลยครับผมโอ้ มีปัญหาทำไมอ่ะ อ๋อ มันไม่ใช่ S มันเป็น5 7 9 A 0โอ้มันเป็น5ไม่ใช่ A เอ้ยไม่ใช่ S พอเรามาเล่นปุ๊บมันก็จะให้เลือกนะครับผมเอ้ยมันไม่ได้ให้เลือกพอเรามาเข้ารหัสได้ปุ๊บคราวนี้เราก็จะมาที่โหมดทันเดิมเอ้ยโหมดอันเดิมนะครับผมที่เราเล่นไว้นะครับผมก็กดไปเลย คราวนี้ผมก็จะมาเลือกตัวละครอีกเหมือนเดิมนะครับผม ตัวละครคราวที่แล้วที่ผมเล่นทิ้งไว้ก็น่าจะเป็นตัว ไบซันเนาะคราวนี้ผมเอาเป็นไวท์ไทเกอร์ นี่ เอ๊ะขอ silver นะ silver โอเค ประมาณนี้ เฮ้ยจุ๊บปั๊บปั๊บเหมือนเดิม แล้วก็เล่นไปเลยครับตามปกติแล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกอะไรบางอย่างอุ้ย ปั๊บปั๊บโอ๊ย ปั๊บปั๊บอุ้ยได้เลือดมาแล้วนี่ ลากเลยลากลาก จบตรงนี้แล้ว คราวนี้เราจะมาดูของกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องดูคราวที่แล้วผมไม่ได้ดูไม่ได้บอกว่ามันมีวิธีการดูแมปนะครับผม ปุ๊บให้เรากดตัว select นะครับผมน่าจะเรียกว่าตัวหยุดอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีแมปข้างๆทางขวาไอ้ทางซ้ายมือเรานะครับผมว่าไปตรงไหนได้บ้างนะครับผมว่าเป็นประเภทชอบเดินไปทั่วนะครับผมดังนั้นผมจะขอไปตามทางที่มันระบุให้ตั้งแต่แรกเลย ปุ๊บเริ่มจากตรงนี้ โอ๊ยชนปุ๊บ ปับปับปับขอดูหน่อยดิปืด จับใครบินได้บ้าง เรนเจอร์หญิงทำไมมันดูเป็นกล้ามจังวะ คือปับปับปับอ้าวไปต่อยกันในมุม โอ้โอ้ขอเก็บนะครับเอาเก็บไม่ได้โอเคตามนั้น ไอเช็คโอเค ปึ๊บ นี่สีน้ำเงินก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมนี่ เหมือนฉลามเลยใช่ไหมตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้ไป ปับปับปับ ปับปับปับ เอียกเดี๋ยวทางเข้านี่อยู่ทางนี้ คราวนี้มาดูแมปแมปก็จะเป็นอย่างนี้ ปับปับปับ โอ๊ย ลากหน่อยครับขอลากหน่อย จับบิน ปั๊บปั๊บปั๊บตีหน่อยมาตีตี มาตีกันหน่อยดิอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีอ่ะโอ๊ยตีจริงๆด้วยมันตี ปั๊บโอเคขอเก็บนะครับโอเค มาช้าไปอันนี้ ต่อไปมีทางไหนอีกผมจะเดินตรงไปเรื่อยๆเลย โอ้โอ้โอ้เกือบละ ฟุบ ดุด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 ปล่อยพลังปล่อยพลัง นี่มา นี่ โอเคเอ๊ะเมื่อกี้มันมีอะไรขึ้นตรงนี้นะอ๋อเป็นไอ้นั่นผมจะไปทางนี้ก่อนนะ โอ้สุดท้ายมันก็มาประจบกันอยู่ดี จับบิน ปล่อยพลังน้ำ จับลากแบบง่ายๆ นี่นี่ นี่นี่ นี่ โอ้ยโอ้ย ปับปับ นี่เอาได้คู่เลย ฟืดฟืดโอเคมีแค่ตรงนี้ ปืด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 เข้าห้องออกห้อง ไปข้างบน โอ๊ยเอา ปับปับปับ เข้าห้องนี้เหมือนเดิม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปั๊บปั๊บประมาณนี้ หมดคนโอเคไป จะอุ้ย <laughs> ลืมดูทางเยอะ วิ่งตรง ดูทางหน่อยดิโอเคอีกนิดเดียวเราจะเจอบอสแล้วนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ นี่ ปั๊บปั๊บนี่ประมาณนี้หมดยังหมดแล้วโอเควิ่งขึ้น โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะต้องออกไปข้างนอกนะครับผม เพื่อไปเจอบอสปื๊ด นี่ จับลากหน่อยดิ โอ๊ยชน ขอเลือดหน่อยครับขอของหน่อย อ้าวจะ <laughs> วิ่งไปดูตามมาตาเรืออีกแล้วเหรอ พาบิน นี่ นี่ โอ้เพิ่งมีเหรียญเพิ่งมีสีเขียวโผล่มาเฮ้ย ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย เอ้ามีเอ้าไม่เก็บเฉยโถจะใส่เก็บไม่ทัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวิ่งวิ่งวิ่ง มาทางนี้ ขอเช็คหน่อยสิโอเคจะจบเกมละ จะจบเกมของด่านนี้ละปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บอย่างนี้ นี่ นี่นี่ นี่นี่ นี่ไปคู่ มาให้ลากหน่อย นี่ โอเคเดี๋ยวเวลาเจอบอสมาเจอบอสกัน ไหนไหนไหนอยู่ฝั่งไหน พาบิน นี่ เวลาเราใช้ท่าพวกนี้มันจะไม่ค่อยตีนะครับผม เนี่ยข้อดีของเรา มืดอุ้ยเมื่อกี้มีลูกแก้วหรืออะไรโอ้โห ชวับ ชวับนี่หลบหลบก่อน ปุ๊บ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 นี่ทำท่า นี่ โดนหน่อยเถอะนี่ โอ๊ย ปุ๊บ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 นี่วิ่งวิ่งตามมาตามมาตามมา นี่ ชอบ โอ๊ย จับบิน จับบินซะเลยจบ จบแล้ว มาดูคราวนี้เราจะได้อะไรกันนะครับผม อ๋อ มันนิโร่เหรอ อุ๊ยแต่เรายังไม่มีตัวนั้น อุ๊ยต้องไล่เก็บให้ได้นะ105ตัว เนื่องจากเรายังไม่มี ตัวน้องแรดนะครับผมเราก็จะใช้แค่ตัวนี้ จ๊บโอ้โอ้ลืม โอ้จริงได้มันอันนั้นได้ อยู่ไหนอยู่ไหน นี่เราทำงี้ได้นะครับผมถ้าด่านเนี้ยเราเล่นอย่างนี้เนี่ยมันได้ แต่เราต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะบางที ถ้ามันงงปึ๊ดมาส่งมาอีกดิส่งมาอีกส่งมาอีก ต่อยกลับ ต่อยต่อยต่อยโอ๊ย เกือบแล้วเกือบแล้ว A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  มา โอ้โหแตกเลย แตกเลย เรียบร้อยผมก็จะได้รหัสใหม่ของผมมานะครับผมคราวนี้ มาต่อไป คราวนี้มันให้เลือกบนล่างนะครับผม ถ้ามาอย่างนี้ผมขอไปบนก่อนนะครับผมไหนๆผมก็มาทางบนหมดเลยไปบนเลยคราวนี้ นี่คราวนี้ เอา Silver Red Eagle Shark ประมาณนี้ดีกว่า ขอเช็คก่อน map เป็นไง อู้ map เยอะทาง โอ๊ย จับลากหน่อยสิ ปั๊บปั๊บปั๊บเหนือตัวพอดีเป๊ะ ไป พาบิน พลังน้ำพลังน้ำ สองตัวพลังน้ำเหมือนกันเลย โอ้ โอ้โอ้โอ้เก็บก่อนเก็บก่อนปึ๊บโอเค เหลือตัวสุดท้ายก็เช็ค โอเคมันให้ไปทางนี้ โอ้จะอุ้ยวิ่งชนอีกแล้ว ปื๊ดนี่พาลากพาลากปึ๊บ พาบิน นี่ นี่ ตีท่าธรรมดาตีใส่หน่อย ฮะ มันให้ไปทางไหนได้บ้างตึ๊ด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  ผมจะไปบนก่อนแล้วกัน นี่ ปั๊บปั๊บประมาณนี้ ประมาณนี้ อีกสามตัวอีกสองตัวหนึ่ง ไปครับไปต่อ เช็ค โอเค เดี๋ยวอีกสักพักนึงผมจะต้องเดินทางกลับย้อนศรนะครับ อุ้ยมีสีนี้มาแล้ว ตัวอึดตัวอึด ต้องจัดการตัวอึดเพิ่ม พาบิน ปุ๊บชาร์จพลังน้ำหน่อย ปื๊ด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 ตัวโอ้โอ้โอ้ตัวไหนตัวไหนอยู่ใกล้กันสุดเนี่ย เอาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็แล้วกัน นี่ เดี๋ยวเช็คก่อนปุ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคนั้นไปสักเกือบถึงทางอันนั้น นี่อย่างนี้เลย นี่ตีดาบ เช็คอีกทีหนึ่ง โอเคใกล้จะถึงทางนั้นละ นี่ โอ๊ย อีก3ตัวอีก3ตัวมา ปับปับมามามา หมดแล้ว ปื๊ด เช็ค ใกล้ครบแล้ว เดี๋ยวผมจะย้อนศรกลับหลังจากนี้ มา บิน โอ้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 ทางไหนทางไหนทางไหนดี ทางนี้ก็แล้วกัน นี่แน่นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ ไปย้อนสอนกลับก่อน ใช่ไหม ตืดตืดตืดโอเค ผมจะพาไปดูทางก่อนนะครับผมลาดลาไว้ พอถึงเวลาปุ๊บ มันก็จะอีกแบบหนึ่งชุบๆโอ๊ย ถ้าเป็นคนอื่นปกติเขาจะเล่นแบบ ยังไงอะ เห็นทางที่น่าจะเป็นทางอันนั้นแล้วก็รีบไปเลยแต่ผมจะเป็นประเภททัวร์ให้หมด เดี๋ยว เล่นลำบากโอ้ยเล่นลำบากเว้ยต้องช็อตอย่างนี้ ปั๊บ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 มา สมวัตินี่ นี่ บิน ไปไปไป ใกล้ละ หลังจากนี้ผมไม่ดูแมปแล้วนะ โอ้ลืม นี่ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เลย ปึ๊บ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  ควบคุมยากนะเนี่ยไอ้ช็อตอย่างนี้ เนี่ยเผลอกดเอียะ พอกดบ่อยแล้วมันชินเว้ย <laughs> พอกดบ่อยแล้วมันชินจริงๆนี่ นี่ ไปต่อไปต่อไปต่อ จับบิน จับยิง จับลากอย่างนี้เลย บินอีกทีหนึ่ง นี่เก็บกันหน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อย่าอยู่นิ่งๆสิ เก็บหน่อย ได้เวลาลงบันได จะถึงแล้วอันสุดท้าย โอ๊ย แม่ เล่นกันมาได้ โอ้น่าสนใจ อ่ะเก็บไม่ได้ นี่ มา ไปเจอบอส ปั๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้ นี่ นี่ พาบิน พายิง มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นี่ มา โอ๊ยอื้อหือ นี่ มันเอาตอนเราเผลอ เมื่อกี้เรารอจังหวะมันเอาตอนเราตอนเผลอพอดีเป๊ะเลย แม่ตอนเผลอมันตีเรา ฟับฟับ มาชาร์จท่าไว้ก่อน ชุบนี่ วืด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 พาบิน ชุบนี่ โอ้ยฟุบวิ่งวิ่งก่อนวิ่ง ชุบนี่ตามมาได้ตามมา เอากดผิดชีวิตเปลี่ยน ฟืดนี่ปิดท้าย ยูฮู จบแล้ว เฮ้ยได้มาแล้วได้มาแล้วโอ้แปลว่าผมมาถูกทางแล้วเนี่ย ปื๊ดไป โอ้119ตัวเลยในแมปนี้ เอ๊ะไอตัวคืนชีพมันตายแล้วไม่ใช่เหรอ เปล่ามันเป็นเซฟเกมประมาณนี้แหละ อ่ะ มาอย่างนี้ปุ๊บ ก็จะเห็นว่าผมตอนนี้ มีคองซอสนะครับผม โคกซอสนะครับผม แล้วก็ยังมีร่างนี้สไตรเกอร์นะครับผมร่างสไตรเกอร์ครับ แล้วก็มีร่างนี้อีกสไตรเกอร์เหมือนกันพอมันมาอย่างเงี้ยผมต้องเลือกแล้วผมจะเอาไหนดีแต่ผมว่าผมจะเอา อันนี้ เนี่ย กันก่อน อุ้ยอันนี้รับ damage ตลอดนะครับต่อให้เรากันไว้ นี่เตะ เตะ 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 ต่อย ต่อยดีกว่าไม่ใช่เตะ กัน ต่อย กัน ต่อย เตะที มา เอ อุ๊ย กดไม่ทัน โห เมื่อกี้กดไม่ทัน เสียดาย อ้าว กดไม่ทันอีกแล้ว โอ้โห อันนี้ต้องกดให้ทัน ไม่งั้นโดนเผด็จศึก นี่ เตะเลย มาดูกันท่าไม่ตายเป็นไง เหมือนเดิม <laughs> นี่คราวนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นรหัส อันใหม่นะครับผม QQ9C3 นะครับผม น่าจะประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบประมาณนี้ก่อนนะครับผม แล้วคลิปถัดไปก็เป็นคลิปตีกับบอสแล้วนะครับผม ก็คือจะเป็น last boss นะ คิดว่าใช่นะ เพราะว่าเมื่อกี้มันน่าจะเหลือแค่อันเดียวนะครับผมที่เราต้องเดินทางไป แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการวนลูปใหม่นะครับผม เพื่อมาเก็บเหล่าบรรดา ลูกแก้วที่เหลือนะครับผม ผมจะขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับผม ทุกคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมช่วงนี้ผมถึงทำแนวเกมด้วยก็พอดี มันก็ อยากทำนานแล้วแต่พอดี ไม่รู้จะทำตอนไหนดี ผมก็เลยอ่ะไหนๆก็ช่วงนี้ได้ 1,000 ซับมาแล้วก็ขออนุญาตนะครับผมลงแนวเกมหน่อยก็แล้วกันนะครับผม แต่ยังเป็นเกมแนวโทคุซัตสึอยู่นะครับผม พวกแนวโทคุซัตสึทั้งหมดนะครับ จาก Power Ranger Kamen Rider Super Sentai ก็แล้วแต่อุลตร้าแมนอย่างเงี้ย ผมจะพยายามหามาลงให้นะครับผม แล้วก็อาจจะมีคลิปอื่นๆอีกด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะไว้ก่อนนะ แล้วก็ไว้เจอกันครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วย บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันคราวหน้า บ๊ายบายครับ